จังหวัดสุรินทร์ร่วมกับธนาพรโปรโมชั่นและสนับสนุนโดยสสปกรณ์มุ่งเจริญพรประธานคณะกรรมาธิการสาธารณสุขสภาผู้แทนราษฎรขอเสนอภาคบันเทิงในงานช้างแฟร์ หกสิบสี่ พร้อมการร่วมสร้างเสริมบรรยากาศโดยเอกสุรินทร์ยานยนต์และรถจักรยานยนต์ฮอนด้าบริษัท วาย เอ็ม เอ Insulator Provider จำกัดโดยคุณสรายุทธน่าชมโรงน้ำแข็งวรรณเทพยันมากีฬาสยามรูทยี่สิบสี่อำเภอนางรองพูนทองรีไซเคิล True ห้าจี นี่คือความบันเทิงภายใต้วิถีใหม่ New Normal และนี่คือกฎกติกาการชมคอนเสิร์ตอย่างผู้มีอารยะ ทุกคนต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดการชมห้ามจำหน่ายและดื่มแอลกอฮอล์และเสพสิ่งมึนเมาในบริเวณทำการแสดงทิ้งระยะห่างพอสมควร ห้ามทะเลาะวิวาทในบริเวณการแสดงหากมีเหตุจะระงับเหตุและยุติการแสดงโดยทันทีผู้ก่อเหตุต้องร่วมกันชดใช้ค่าเสียหายทั้งสิ้น ตลอดการแสดงห้ามทำการไลฟ์สดเนื่องจากอาจมีความผิดฐานละเมิดลิขสิทธิ์และถูกดำเนินคดี ภายใต้การรักษาความปลอดภัยด้วยกล้อง ซี ซี ที วี กว่า หนึ่งร้อยสามสิบ กล้องพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์เจ้าหน้าที่สารวัตรทหารจากมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า เจ้าหน้าที่สสจ อสม เจ้าหน้าที่อปพรมูลนิธิหน่วยกู้ชีพกู้ภัยจากทุกสังกัด เมื่อเป็นที่เข้าใจและพร้อมรับกับกฎกติกาเป็นอย่างดีแล้วจากวินาทีนี้เป็นต้นไปขอนำคุณเข้าสู่บรรยากาศสุดยอดคอนเสิร์ตแห่งปีได้แล้วขอเสียงต้อนรับณบัดนี้
Two. Test one two ฟังไฟฟ้า โอเคมาละ
Check two.
พาพี่ๆทั้งหลาย ไปปาเลสไตน์ เกิดเป็นคน ชั่วชีวิต คิดหวังตั้งใจไว้มาก ประชาธิปไตยในไทยชาติ เต็มใบเต็มที่เต็มร้อย ถึงออกตามหา ประชาธิปไตยดังว่า เพื่อร่วมอุดมการณ์หลายหลาก สิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน มีมือปีศาจ เข็นฆ่าให้ล้มหายตายจาก แย่งชิงสิ่งหวังอันสูงค่า กระชากลงอเวจี ความรู้สึก ขับแค้นนั้นไปถึงข้างใน คือคลานเข้ามารุมสุมใจ เห็นเพื่อนล้มตายลงอย่างนี้ ผู้บริสุทธิ์ สองมือสองแขนว่างเปล่า รวมกาวลงหัวเงินสองบาท ปีศาจร้ายนั่งบนเก้าอี้ ขอบคุณหลายๆ